วีนากับโอปอใครจะขายของได้เยอะกว่ากันนะครับ ผมอย่างที่บอกว่าผมอยู่ข้างบอสแต่ก็ไม่ได้เพื่อจะมาปกป้องบอสเพียงแต่ในกลุ่ม เหล่านั้นเขาก็แซะนู่นแซะนี่ผมก็ต้องชี้ให้เห็นความเป็นจริงนะครับ แต่เขาทางนั้นเขาจะเน้นเรื่องความดังไงแต่เขาลืมไปว่า สุดท้ายกระแสมันก็อาจจะไม่แปรเปลี่ยนเป็น เงินได้ นะครับ อ่ะมันก็เป็นไปได้ว่าบอสแต่ไม่อยากจะนั่นนะอาจจะบังเอิญ อิงฟ้าชาลอต แต่อิงฟ้าชาลอตมันก็ส่วนหนึ่งไงแต่ยังไม่ได้เป็นมวยถูกคู่ครับถูกคู่คือวีนานะ เนี่ยเสียดายบอสไม่น่าแต่บอสอาจจะเพิ่งให้วีนามาขายไปละนั่นแหละคือวีนาเพราะอะไรครับเพราะมันรุ่นเดียวกันไงปีนี้ประกวดไง ถึงแม้มงเดี๋ยวดูว่ามงระดับจังหวัด จะสู้มงอินเตอร์มันสูงกว่าอีกหนึ่งชั้นเพราะนี่ยังไม่มงประเทศนะแต่ผมเชื่อว่ามงจังหวัดก็ขายดีกว่า นะครับส่วนสปอนเซอร์เนี่ยนะแน่นอนสปอนเซอร์ทางฝั่งโอปอก็น่าจะดีกว่า แต่ เดี๋ยวถ้าวีนามงประเทศผมว่าชนะ เอาแค่มงประเทศก็ชนะได้ นะครับเพราะว่าเรื่องขายเนี่ยบอสมันนั่นอยู่แล้วแล้วเนี่ยผมเพิ่งไปเจอบทความหนึ่งพูดถึงร้านอาหาร สวยไม่ได้แปลว่าขายดี เนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่น quote นี้ด้วยสวยไม่ได้แปลว่าขายดีแต่มาใช้กับวงการนางงามไงสวยแล้วไงต่อสวยไม่ได้แปลว่าขายดี นะครับสวยไม่ได้แปลว่าขายดี ถ้าอยากสนับสนุนช่องนี้โอนเงินที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับหรือ Super Thanks มาได้นะครับโดยเฉพาะแฟนคลับบอสแฟนคลับวีนาช่วยผมด้วยสู้กับโอปอแต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะสู้หรอกผมแค่เอานี่แค่ขนาดแค่นี้เดี๋ยวเขาก็ด่า นะเดี๋ยวก็มีคนมาด่า นั่นแหละคือ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆว่าการจะขายของเนี่ยนะตะกงตะกร้ามันก็ต้องมีสินค้าหลากหลายมาขายนะต้องมีระบบจัดส่งอะไรต่างๆที่มันนั่นก็ต้องไปเตรียมมานะครับส่วนแบรนด์พรีเซนเตอร์เนี่ยผมว่าเขาก็ต้องดูว่าโอปอมีกระแสแค่ไหนไอ้กระแสตรงนี้ มัน mass ไหมผมว่ามันยังไม่ mass นะ 300,000 มันเยอะแต่มันก็ยังไม่เยอะพอที่แบรนด์จะมั่นใจแล้วแบรนด์จะกลัวอย่างหนึ่งคือ กระแสมีวันนี้วันเดียวหรือเปล่า ถูกไหมถ้ามันจะมีได้นานแค่ไหนอย่างไรอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างบอสเขาให้เน้นเล่นโซเชียลอะไรบ่อยๆเงี้ยมันปลุกกระแสได้ต่อเนื่องแต่แน่นอนนางงามบอสก็กิบเยอะแต่ผมอันนี้ถ้าผม ต้องลงโฆษณากับวีนา กับ โอปอผมเลือกวีนาเลยนะ เพราะอย่างน้อยผมมั่นใจมีแฟนคลับวีนาหนุนหลังระดับหนึ่ง นะ หลังๆมงก็อาจจะลดลงนะแต่ผมไม่มั่นใจทางฝั่งนั้นนะ เรื่องทำเงินผมยังไม่มั่นใจ อันนี้ง่ายๆแค่นี้ ก็ชัดเจนนะ แต่อาจจะมาเกาะกระแสได้ชั่วครู่ชั่วยามแต่ผมก็ เอ๊ะทำไมมันขึ้นทำไมมันจะขึ้นในคลิปมานั่นแหละมาเกาะกระแสได้ชั่วครู่ชั่วยามนะผมว่าก็ คือวีนาก็อาจจะได้ช่วงนึงแต่ผมเชื่อว่าบอสเขาจะบิวถ้าเขาเอาเป็น MUT นะ เขาจะบิวหรือแม้แต่กระทั่งนะแม่มอร์ฟีนเองเนี่ยผมว่าก็บิวต่อได้ ก็บิวต่อแต่บอสมันจะบิวได้เยอะกว่าพอบอสนี่แกแบบหลายอย่างผมคือบอสอ่ะแกจะปั้นคนจากศูนย์ไม่ได้แต่ถ้าเกิดดังระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมว่าแกปั้นไปไกล นะแก หานู้นหานี่ไหมขายนู้นนี่นั่นเดี๋ยวแกมีวิธีแต่เป็นวิธีแบบที่ทั้งได้เงินและได้แสงด้วยนะ นั่นแหละผมมองว่าเป็นผมซื้อทางนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบอสฟังอยู่นะครับ บอสยังไม่ต้องโอนเงินก็ได้บอสเอาวีนาไป MUT นะแล้วขายของให้ได้เยอะๆคือไม่ใช่แค่กดตะกร้านะบอสไปขายพรีเซนเตอร์ผมว่าก็ได้เยอะ นะแล้วแฟนคลับวีนาพร้อมสนับสนุนอยู่แล้วแล้วไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่า ถ้าคนเห็นวีนาแล้วก็จะชอบอะโอปอก็ชอบแต่ โอปอมีข้อเสียไม่ว่าจะสวยหรือไม่สวยกับวีนานะที่มีคนมาเม้นในคลิปก่อนว่า ถ้าอยากจะหน้าเหมือนใครนั่นแหละหน้าเหมือนวีนาคือ energy วีนาดีกว่า นะ แล้วมันชวนให้ซื้อมากกว่าผมมองงี้นะ วีนาชวนเชิญให้ซื้อมากกว่าไง นั่นแหละ แต่บางคนก็จะบอกว่าโอปอไม่ได้เน้นขายโอเคก็ไม่เป็นไรแต่พอไม่เน้นขายเนี่ยแล้วถามว่าเจ้าของเขาก็อยากจะได้หรือเจ้าของเขาอยากจะเจ้าของคุณจูผมไม่รู้นะซึ่งบางคนก็ไปบอกว่าคุณจูนี่เขาบังหน้าอะไรแต่ว่าโอเคผมไม่อยากจะไปพูดนะแต่เอาแค่ถ้าคนที่มีส่วนในส่วนแบ่งนะถ้ามีนะ คุณไบอันหรือว่า แม่ปุ้ยเขาอยากได้ตังค์อยากได้ตังค์แล้วผมก็อยากให้แม่ปุ้ยหรือคุณไบอันได้ตังค์นะเพราะการค้าขายมันก็ดีช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรด้วย นะ แต่อย่างที่บอกไงไม่ได้มาอยู่ข้างเลยนะผมอยู่ข้างบอสอยู่แล้วแต่ว่าคลิปเนี้ยเพื่อจะชี้ให้เห็นและกระตุ้นว่าต้องแข่งยอดขายนะ แล้วก็ พอยิ่งทำมันเลยก็ยิ่งคิดว่าวีนาเนี่ย เหมาะที่จะเอามาเป็นอย่างขั้นต่ำต้องเป็น MUT แล้วบอสจะขายเลยได้เยอะนะ นั่นแหละ วีนาเป็นนางงามที่ปั้นมาระดับหนึ่งแล้ว นะครับไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ นะ โอเคเหมือนอิงฟ้าบอสถึงแม้บอสอิงฟ้าจะมาดังที่บอสแต่ อิงฟ้าก็มีการปั้นนะเป็นอะไรนะหมอทำขวัญอะไรสักอย่างมาระดับหนึ่งแล้วไงเขามีอะไรมาระดับหนึ่งแล้วนะ ประมาณนี้นะก็ อยากสนับสนุนช่องนี้โอนเงินที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับ หรือในเลขที่บัญชีที่ให้ไว้ในคอมเมนต์ของ YouTube โอนมาได้นะครับ10 บาท20 บาท100 บาทหรือ Super Thanks มาได้นะครับขอบคุณมากครับ